ครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่yutthapong Chanal นะครับผมอยู่กับผมแอดมินยุทธเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผมวันนี้เกาะติดราคาทุเรียนภาคใต้นะครับผมให้เหมือนเดิมฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับราคาช่วงนี้ก็ยังคงสูงอย่างต่อเนื่องนะครับเป็นราคาของช่วงใกล้จะ กลางๆฤดูแล้วนะครับผมราคาทุเรียนหมอนทองนะครับแล้วก็ มี หมอนทองยะลานะครับรวมไปถึงก้านยาวด้วยมาแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องทราบนะครับหลังจากที่เมื่อวาน2วันแล้วนะครับไม่ได้ตามราคาให้ก็ราคาค่อนข้างที่จะอยู่ก็ประมาณนี้นะครับเริ่มให้ที่หมอนทองเลยแล้วกันนะครับ A B C อยู่ที่195ถึง220นะครับผมส่วน AB ก็อยู่ที่200ถึง230เลยทีเดียวนะครับ เกรด C ก็อยู่ที่130ถึง135นะครับส่วนเกรด D อยู่ที่110ถึง120ครับ รวมไปถึงตกไซส์ด้วยนะครับอยู่ที่100ถึง110นะครับก็ประมาณนี้นะครับเบอร์ห้องเย็นก็อยู่ที่55ถึง60นะครับ จัมโบ้ก็อยู่ที่60นะครับผม เป็นเบอร์สุดท้ายก็อยู่ที่30ถึง35นะครับ อินโดอยู่ที่90ครับท่านผู้ชมครับประมาณนี้นะครับหมอนทองยะลา ABC 220ครับตกไซส์100ถึง105บาทนะครับ แล้วก็โบ๊สวยอยู่ที่105บาทนะครับ ทีมงานก็เขียนตัวเล็กมากเลยนะครับส่วนก้านยาวนะครับ AB 130นะครับเกรด C ก็ อยู่ที่85ตกไซส์อยู่ที่25ถึง30นะครับก็ถูกจังเลยตกไซส์ ของก้านยาวนะครับ ส่วน หมอนทองยะลาครับ ABC 220นะครับผม อันนี้แจ้งไปแล้วเนาะแจ้งไปแล้วนะครับอยู่ที่ตลาดมรกตนะครับชุมพร ส่วนใครสนใจข้อมูลยังไงหรือมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับที่อยากจะแจ้งให้กับเพื่อนๆเราทราบนะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์เพิ่มเติมมาได้นะครับ สามารถที่จะกระจายข้อมูลนะครับเพื่อเป็น สื่อให้กับพ่อแม่พี่น้องเรารู้นะครับว่าที่นี่รับซื้อประมาณนี้นะครับช่วยกันครับผมพี่น้องทุกๆท่านนะครับผมหากผิดพลาดประการใดนะครับยุทธพงศ์แล้วก็ทีมงานแอดมินขออนุญาต ขอโทษขออภัยด้วยนะครับขอให้ท่านค้าขายร่ำรวยครับอย่าเจ็บอย่าจนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ